อรุณเบิกฟ้าเป็นสัญญาณของวันใหม่ สวัสดีค่ะ มาดามเลี้ยงวัวมาแล้วเด้อค่ะเด้อ วันนี้นะคะวันจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสายพันธุ์ต่างๆของฟาร์มของโคนมนะคะในอเมริกาว่ามีกี่สายพันธุ์นะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
We have six milking cow species. The first one is a Holstein. Number two is a Jersey. Three is a Brown Swiss. Four is a Guernsey. Five is the Ayrshire. And six is a milking Shorthorn.
เสียงโคตรนุ่มเลยอ่ะ <laughs> โอเคนะคะ ถ้างั้นเดี๋ยววันขอเข้าสู่ภาควิชาการกันนิดนึงละกัน จะขออธิบายเพิ่มเกี่ยวกับ2สายพันธุ์นะคะ ที่มีในอเมริกา สายพันธุ์แรกคือสายพันธุ์ที่เรียกว่าสายพันธุ์โฮลสตีน ก็คือตัวที่โชว์อยู่ในคลิปวิดีโอตอนนี้นะคะ สายพันธุ์นี้ลักษณะเด่นของเขาคือมีสีขาวตัดกับสีดำนะคะ ช่วงลำตัวรูปร่างค่อนข้างที่จะใหญ่สายพันธุ์นี้นะคะได้มาจากประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ประเทศเนเธอร์แลนด์หรือประเทศฮอลแลนด์เนี่ยแหละนะคะ การเลี้ยงดูการให้อาหารนะคะ แต่ละฟาร์มเขาจะมีวัวแต่ละสายพันธุ์เขาจะ run ตัวโปรตีนกับตัวไขมันตัว fat ต่างกันนะคะ อย่างสายพันธุ์นี้นะคะ ตัวโฮลสตีนเขาจะ run นะคะถ้าเป็นตัว fat เขาจะอยู่ที่ประมาณ 32% ส่วนตัวโปรตีนเขาจะ run อยู่ที่ประมาณ 3% เพราะฉะนั้นสายพันธุ์โฮลสตีนนะคะ จึงเหมาะสำหรับน้ำนมตัวน้ำนมนะคะ ตัวน้ำนมเหมาะสำหรับการนำไปทำเป็นผลิตภัณฑ์นมบรรจุภัณฑ์ที่เราดื่มกันทุกวันสายพันธุ์ถัดไปที่จะพูดถึงนะคะ ก็คือสายพันธุ์ที่2ตัวนี้นะคะ สายพันธุ์นี้เขาเรียกว่าเป็นสายพันธุ์เจอร์ซี่นะคะ สายพันธุ์เจอร์ซี่ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะคะ ตัวนี้นะคะ สายพันธุ์เจอร์ซี่จะเป็นสายพันธุ์ที่มีลักษณะเป็นสีน้ำตาลนะคะ เขาได้สมญานามว่าเป็นThe Little Beauty นะคะ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยเป็นพันธุ์ที่มีขนาดเล็กนะคะ เป็นพันธุ์ที่มีขนาดเล็กและได้ฉายาว่าเป็นวัวที่มีดวงตาสวยคมที่สุดนะคะ ตัวนี้คือสายพันธุ์เจอร์ซี่ การเลี้ยงดูนะคะ การเลี้ยงดูสำหรับ การเลี้ยงดูการให้อาหารสำหรับพันธุ์เจอร์ซี่นะคะ เขาจะ run ตัว fat หรือตัวไขมันอยู่ที่ประมาณ 5% แล้วก็ตัวโปรตีนเนี่ยเขาจะ run อยู่ที่ประมาณ 4% เพราะฉะนั้น สายพันธุ์นี้นะคะลูกค้าลองทุกคนลองสังเกตดูที่ตานะ ตาเขาจะมีลักษณะแบบ เงา เงาวับนะคะ แล้วก็มีขนตาหงอนนะคะ ตรงนี้คือลักษณะเด่นของสายพันธุ์เจอร์ซี่นะคะ ตรงนี้นะคะ การ run fat อยู่ที่ประมาณ 5%หรือว่าการ run โปรตีนอยู่ที่ 4%ทำให้ น้ำนมของวัวสายพันธุ์เจอร์ซี่นะคะ ส่วนใหญ่จะนำไปทำเป็น ชีสนะคะ ชีสที่เราทานกันอยู่ทุกวันนี้นะคะ ทั้งที่เป็นชีสออร์แกนิก หรือว่าชีสรสชาติต่างๆ จะได้มาจากน้ำนมของสายพันธุ์ที่เรียกว่าสายพันธุ์เจอร์ซี่ค่ะ คลิปต่อไปนะคะ ถ้า ท่านใดอยากให้นำเสนอมุมมองไหนหรือว่ายังไงนะคะ คอมเมนต์บอกวันด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยววันจะนำเสนอในมุมมอง อื่นๆเพิ่มเติมที่ทุกคนสนใจนะคะ จะได้เรียนรู้นะคะ จะได้ศึกษาเกี่ยวกับ
So basically,
ฟาร์มโคนมต่างๆในอเมริกานะคะ
this little chip right here
แต่ ว่าคอนเทนต์ถัดไป
in their ear
เนี่ย
holds all of their information for the cow.
วันมีในหัวอยู่แล้วแหละว่ามันจะทำคอนเทนต์ เกี่ยวกับอะไรนะคะแต่
So it shows every event that they've had since
ก็อยากได้ความคิดเห็น อยากให้ ทุกคนแสดงความคิดเห็นให้นิดนึงคอมเมนต์มานะคะ
it looks like the January 21st of 2021.
ว่าอยากให้วัน
So she came fresh
โชว์ในด้านไหนนะคะ
almost exactly a year ago.
วัน จะได้ไปหาข้อมูลแล้ว ก็มานำเสนอให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ
And then this is, she got a couple
สำหรับตัวคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ
bacterial infections, and she got moved.
ที่ตั้งใจทำไว้ที่ตั้งใจทำคือจะทำให้
She got bred, she got moved again, bred.
จะนำเสนอในมุม ของ
Then right here,
จะให้ทุกคนเห็นว่าวัวหนึ่งตัวเนี่ย
somebody checked her to see if she had a calf,
วัฏจักรของเขา ในฟาร์มเป็นยังไงบ้างตั้งแต่ที่เขาเกิด
and she did. That's why it's green.
มา
And then she got moved a bunch more times
เขาถูกโยกไปที่ไหนบ้าง เขา ถูกทำอะไรบ้าง
until back here.
นะคะ
This last event means she got moved
ถูกกระทำถูกทำยังไง
to maternity.
ถูกย้ายไปที่ไหน ไปอยู่ที่ไหนบ้าง
That's
และต้องผ่านการตั้งครรภ์เท่าไหร่ เขาต้องผสม พันธุ์ยังไงนะคะ
And then this is all her items page, which gives me all the information on her that she has.
จะให้ดูวัฏจักร ของ วัว หนึ่งตัวว่า
So like her calf, she's had her calf for 275 days.
ในชีวิตของวัวหนึ่งตัวที่อยู่ในฟาร์มเนี่ย วงจร ชีวิตเขาเป็นยังไง
So that's almost,
เดี๋ยวเจอกันใน คลิปถัดไปนะคะขอบคุณทุกคนมากนะคะ
it's a little bit over 9 months.
ยังไงฝากทุกคนกด
She started milking
ไลค์ กดติดตามนะคะ แล้วก็กดแชร์
321 days ago.
หรือ ว่าจะคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้วันนะคะ
So that 321 days, that's the day she calves.
ขอบคุณทุกคนมากนะคะวันนี้วัน ขอตัวไปแล้วนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
So the day that she births that calf,